เอาละฮะแต่ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผม Phum King Dragon ฮะ วันนี้นะฮะผมจะมาสอน fast brigde กันนั่นเองนี่นะครับ ที่ที่ที่ผมฝึกมา อันนี้คือ map ใหม่นะครับ ที่ผม สร้างมานะ ก็นี่นี่เลย เทคนิคการเทคนิคเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับว่า fast brigde ที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงนะ บางคนแบบต้องทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆปุ๊บพอรู้จังหวะใช่ไหมก็ทำอย่างนี้ นี่แล้วก็ปล่อย shift แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ แต่ของผม ไม่ต้องจับจังหวะก็ได้ นะ สามสองหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ไปเลย เห็นไหม บางครั้งก็แบบค่อยๆต่ออย่างนี้ แต่ปกติเนี่ยผมทำอย่างนี้ไปเลย จนแบบถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เทคนิคเนี้ยจำเป็นมากที่เอาไปใช้ใน Bed Wars นะครับ ก็พอถึงกลางคนแรกก็เก็บทอง แต่ประเด็นคือผมไม่เก็บแล้วแหละ สายตีเตียงอยู่แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคดีๆให้นะครับ แล้วก็วันนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เริ่มก่อน นี่ที่เริ่มตรงนี้เลย วันนึง <laughs> ติดสาย อ่ะ ให้ทุกคนต่อขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็เอาอันเนี้ย ไออะ crosshair เนี่ย ไอตัวบวกอะ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ก็ ลองแบบขยับซ้ายนิดนึง ซ้าย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับ แป๊บนึงนะ เอางี้อ่ะ อ่ะวาง crosshair ให้ตรงกับอันนี้นะครับ แล้วก็ คลิกสองครั้ง แล้วก็ปล่อย คือกด S ค้างอยู่นะ ตอนนี้ผมกด shift อยู่นะ แบบ อ่า คลิก ตึ๊ดตึ๊ดสองครั้ง มันก็เป็นอย่างนี้ ให้ให้ปล่อย shift แล้วก็กด shift อีกรอบ พอจะตก ตึ๊ดตึ๊ดปล่อย shift แล้วก็กด shift นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม ก็ถ้ามันจะแบบเบี้ยวๆบูดๆมั่งก็ช่างมันเถอะครับ ก็ ก็แบบเราก็จะได้จังหวะอันนี้มานะครับ ผมก็ บางคน วันนึงเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้เลย บางคนแบบอ่าถนัดต่ออย่างนี้นะครับอย่างนี้ แบบ แนวตรงนี้ ก็มันแบบมันจะช้านะครับ ก็ เอาไว้ฝึกได้นะ อย่างเงี้ย นี่มันต่อแบบเป็นแนวตรง แต่ของผมมันเป็นเฉียงไง เนี่ยเนี่ยของผมมันเป็นเฉียงนะ มันจะเร็วกว่า อันนี้สามารถทำเร็วๆได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูความไวนะ นี่เห็นไหม ได้แล้ว แล้วลองแบบมาต่อแบบตรงๆมั่ง นะหนึ่งสองสาม เนี่ย เห็นไหมมันก็แบบจังหวะมันไม่ได้ครับมันก็แบบอาจจะล่วงได้แถมยังช้าอีก นี่เห็นไหม เนี่ยผมเร่งจังหวะสุดแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะก็มาหนึ่งนะ time set ศูนย์โอเค ก็อย่างนี้เลยเทคนิคที่สอนไปตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ปล่อย shift แล้วก็กดมา shift นั่นก็คือแบบกด S ค้างอยู่นะแล้วก็ ปล่อย shift ปุ๊บแล้วก็พอแล้วก็มากด shift ตอนที่ใกล้จะตกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี้ย เห็นไหมครับก็นี่เลยงี้ แต่ ผม ไม่ได้เอ่อไงอะแต่ผมไม่ได้ฝึก fast bridge แล้วนะครับรู้ไหมผมทำอะไร ผมนี่ผมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่พูดนะ ก็นี่นะครับ ก็ผมไปดูคลิปฝรั่งเขามานะครับเทคนิค God Bridge กันนั่นเอง นี่สิ่งที่ผมฝึกอยู่ก็คือ God Bridge นะ ก็ที่เห็นฝรั่งเขาทำเขาทำอย่างนี้ค่อยๆคลิกตึ๊ด เปรียบเทียบให้ดูว่าอันไหนมันวางได้ดีกว่า อันนี้แบบคลิกเรื่อยๆนะครับแบบคลิก ได้ยินเสียงไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ ก็มันมีแบบยังไงอะแบบคลิกแบบเร็วๆอะคลิกอะ แบบคลิก นี้ไปเลยก็จะแบบ อาจจะแบบใช้จังหวะนะครับ ส่วน God Bridge นะผมขอบอกไว้ก่อนนะก็คือ สี่ ซี พี เอส ก็ God Bridge ได้แล้วเนี่ย God Bridge เงี้ยแบบไม่กด shift อะแต่ ต้องจับจังหวะให้ดีนะครับ บอกเลย จับจังหวะให้ดี จะแบบ God Bridge สี่ ซี พี เอส ได้เลย นี่ นะ เนี่ยผมยังทำไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมกำลังฝึก Bizarre Bridge อยู่นะครับแบบ เอ ดี เอ ดี อย่างเงี้ย นี่ให้เดี๋ยวดูนะ ที่แบบผมทำในคลิปไปก็อาจจะมีมั่ง ก็ moonwalk ก็กด S ค้างแล้วก็กด D รัวๆครับเนี่ยเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ พร้อมกับคลิกรัวๆเลย นี่สอน fast bridge แล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม moonwalk ได้ เอางี้ดีกว่านะ หนึ่งสอง เดี๋ยวผมจะแบบทำงี้เลย game mode ศูนย์ให้ดู แล้วถ้า game mode หนึ่งเดี๋ยวมันบิน อ่ะ นะ อ้าว ไม่ได้ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูใหม่นะ เออ หนึ่ง moonwalk นะ นี่ แต่ว่าอันนี้ผมติดกระโดดสแปมนะครับ อู้ลืมไป game mode อยู่ นี่ ลืมลืมว่า game mode ศูนย์อยู่ เอ้ย game mode หนึ่งอยู่ ก็ผมติดกระโดดสแปมนะครับ ก็มาเลยแบบไงอาจจะไม่ค่อยได้เนาะ ถ้าแบบบางคนใส่ resource pack ด้วย มันก็อาจจะช่วยด้วยนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแบบไม่บางคนก็ อ่า เนี่ย เฮ้ย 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 ได้แล้ว ได้แล้ว สามบล็อก ก็เนี่ย สามบล็อกเลย ก็แบบเมื่อกี้ผมไอ้นั่นนะ butterfly kick นะ แบบคุม คุม เอ ดี เอ ดี ให้อยู่อะเอ้ยเนี่ย เอ้ย butterfly kick ช่วยช่วย มันจับจังหวะได้ มาหนึ่งนะ เอ้ยนี่ไง เริ่มได้แล้ว ก็นะครับ ก็ butterfly kick ยังไงเหรอ ก็อย่างนี้เลย แบบเอามือ เนี่ยสองนิ้วเนี้ยทำงี้ ตี ตีอย่างนี้เลย ตีที่เมาส์นะครับ งี้ แบบคลิกรัวๆเลย ก็จะได้เสียงเนี้ยนะแบบเปิดดูให้ เปิดดู ซี พี เอส ให้เห็นก่อน อ่ะ ทุกคน นี่ผมปรับให้มันสว่างละ ก็เห็น เห็น ซี พี เอส ผมไหม นี่ อันนี้ butterfly kick นะ ก็แบบอันนี้แบบช้าๆนะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราเร็วก็แบบประมาณยี่สิบอะครับ เหมือนคนฝรั่ง ผมปรับแสงให้มันสว่างขึ้นได้แล้ว นี่ เดี๋ยวลอง Bisory Bit อีกรอบนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว อ่า นี่ Diagonal Diagonal God Bit นะครับ โอ้ยกดผิด ซูม โอเค นี่เห็นไหม เอา cross hair ตรงกับอันนี้นะครับ ก็ Diagonal God Bit นะครับ ก็มีอยู่สามอย่างครับ อย่างแรก อย่างแรกก็คือ เล็ง การเล็งนะครับ อันที่สองก็คือจังหวะในการคลิก อันที่สามก็คือ ซี พี เอส นั่นแหละครับ ซี พี เอส ก็แนะนำนะครับ สิบเจ็ด ซี พี เอส เลย แบบเยอะๆเลยนะ แต่ผมทำได้ไม่ถึงนะครับ ก็บางคนจะรูดเมาส์ก็ได้นะครับ ถ้าบางคนรูดเมาส์ก็ให้ขยับตรงนี้มานิดนึง นี่อย่างนี้ แต่ถ้าบางคน butterfly click นะครับ ก็ ออกยังไง ให้ให้เลื่อนมาเกือบถึงกลางบล็อกอะแต่ว่ายังไม่ถึงนะ นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเริ่ม Diagonal God Bridge แล้วนะครับผม อ่ะ อย่างแรกเล็งให้ตรง งี้ ถ้าอย่างงี้ ยังไงก็ได้ เกือบถึงกลางบล็อกนะ แบบ เล็งยังไงก็ได้ แต่แนะนำนะ ใครรูดเมาส์ก็เล็งประมาณนี้พอ ส่วนใครที่แบบ butterfly click ก็อย่างนี้ประมาณเกือบกลางบล็อกเลย ก็นะครับ ส่วนที่สามจังความ ความเร็วหรือว่า ซี พี เอส นั่นแหละ นะครับ ก็ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ อ่ะนี้นะหนึ่งทำแล้ว สองความเร็วก็ ลองดูก่อนทดสอบก่อน สาม สองหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยได้สองบล็อกเอง บางครั้งมากที่สุดผมได้หกบล็อกอะแบบโอ้ยตื่นเต้น แล้วก็ได้ครั้งเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวลองแบบเลื่อนนิดเดียวดูนะ เห็นไหม มันใช้สำหรับการรูดเมาส์ ส่วนใครที่แบบคลิกแบบ jitter นะ ก็ ก็ jitter แบบอ่า jitter ก็ได้นะ แต่แนะนำให้เป็น butterfly click เพราะว่ามันจะจับจังหวะได้ดีกว่านะครับ <coughs> ก็มีเพื่อนผมบอกว่าเรายัง fast bridge ไม่ได้เลย ก็เนี่ย ฟังคลิปนี้เอาวันแล้วนะเพื่อน และนายก็จะทำได้นะ นี่ ตอนแรกเราก็ทำไม่ได้หรอก ตอนแรกผมก็ fast bridge ไม่ได้หรอกนะครับ ก็มาไอ้นี่เนี่ยแหละ ไปดูใน YouTube ก็เจอเขาอย่างนี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเนี่ย ผมก็ได้จังหวะนี้มา S shift S shift อย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยมาเปลี่ยนกด S กับ D ค้างไว้ แล้วก็ค่อยๆปล่อย shift แล้วกด shift อ่ะ นี่นะครับทุกคน นะตึ๊ดเนี่ย ผมก็ลองทำปุ๊บ มันก็ตกงี้ ตอนแรกลองงี้ก่อน ตึ๊ด ค่อยๆทำไป พอได้ใช่ไหม ตอนแรกกะว่านิ้วมันจะสั้น แตะ S กับ D แล้วก็กดค่อยๆปล่อยชิปไม่ถึง แต่ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ก็นี่ เออแค่แบบค่อยๆทำปุ๊บ อุ๊ย ตกงี้ ก็ไปจบคลิปแล้วนะ